ไม่อยากพลาดความสนุกกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ
ฮัลโหล ได้คูปอง1ใบนะคะสำหรับการทำน้ำนะคะ ก็เลยเอาทำน้ำรูปหน้าตัวเองสวัสดีค่ะเจอแฟนคลับด้วยสวัสดีค่ะ ชื่อน้องอะไรเอ่ย
น้องอุ๊กอิ๊กค่ะ
น้องอุ้ยชื่อคล้ายกันเลยชื่ออุ๋งเอง
มากับใครคะ
มากับใครเอ่ย
มากับพ่อกับแม่ค่ะ ตอนนี้ไปเรียกซื้อของกับพี่ค่ะ
อ๋อซื้อของอยู่
เย่เย่ออกด้วยกันนะ
เย้พี่วิกำลังถ่ายกำลังทำน้ำพอดีเลยค่ะ มานานยัง เรียกแล้วเรียกแล้ว สวัสดีค่ะ นี่นะคะก็เป็นคูปองนะคะสำหรับการที่เขาเรียกว่าอะไรคะทำฉลากน้ำ
ทำขวดน้ำของเราเองเป็นยี่ห้อเราเอง
เป็นรูปหน้าตัวเองเป็นของเพอร่านะคะ อันนี้อยู่ที่งานสิงห์เนาะพี่วิกเมื่อกี้ถ่ายรูปไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เลยถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้กำลังรอนะคะ นี่มี number เรียบร้อยด้วยนะคะ เดี๋ยวให้น้าโอถ่ายต่อแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าขวดน้ำที่เป็นยี่ห้อพี่วิกเนี่ยหน้าตาพี่วิกฉลากพี่วิกเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ
น่ากินเปล่า
ตอนนี้ก็เป็นตาน้าโอนะคะน้าโอกับยายเอกนะคะ
ทุกคนครับใครอารมณ์ค้างขอเสียงหน่อยได้ไหมครับ
นี่
จริงๆผมอยากทำแบบ
เรียบร้อยแล้วก็จะถ่ายกับบอลลูนนะคะ เหมือนพี่วิกถ่ายไปแล้วนะคะ
แต่ผมดูแล้วนะครับ น่าจะไม่มีใครรับผมแน่นอนนะฮะ งั้นทุกคนกระโดดโลดเต้นกันต่อ1 2 3 4
ค่ะ เสร็จแล้วก็มาเลือกรูปนะคะ เลือกรูปเรียบร้อยหรือยังคะ
เรียบร้อยครับผม หัวฟูไม่รู้เลย
นั่นไงคะ เห็นรูปน้าโอด้วย แต่ในกล้องไม่เห็น
เดี๋ยวถ่ายกระจายอีกรูปหนึ่ง
อ๋อ ได้มาแล้ว ดูดี น่ารักมาก เห็นไหมอ่ะ มันไม่ค่อยชัดใช่ปะ พี่คะกดซูมให้หน่อยค่ะ
ก่อนจะร้องเพลงนี้ครับ ขอเสียงให้กับพี่ตุ้ย
เห็นเปล่าเห็นเปล่า
มันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
มันจะไม่ค่อยชัดเพราะแสงตอนนี้ไม่ค่อยชัดด้วยเนาะแต่อยากจะบอกว่าน่ารักมากนี่ จะเป็นงานสิงห์ปาร์คนะคะ มีรูปบอลมีรูปยี่ห้อน้ำหันมาแล้วก็จะเป็นรูปพี่วิกกับรูปบอลลูนเนาะดูดิ น่ารักอ่ะ ชอบ เดี๋ยวมาดูของน้าโอกัน
และนี่ก็เป็นขวดน้ำของน้าโอนะครับเป็นน้ำแร่เพอร่าเวอร์ชันน้าโอนะครับ และอีก2ขวดทั้งนี้ก็คือขวดน้ำของเรา2คนนั่นเองนะครับ และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของความสนุกในงานเทศกาลบอลลูนที่สิงห์ปาร์คนะครับ
ใช่แล้ว พี่วิกับน้าโอนะคะทำขวดน้ำนี้เมื่อคืนเนาะวันนี้เป็นงานวันสุดท้ายนะคะ ถ้าน้องคนไหนอยู่ในละแวกจังหวัดใกล้เคียงหรือว่าอยู่ที่เชียงรายนะคะ ก็แวะไปทำขวดน้ำสวยๆแบบนี้ได้เลยนะคะ ของเพอร่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับน้ำแร่เพอร่านะครับผม
เพอร่าเขามาทำให้น่ารักมากๆเลย อันนี้น่าจะเก็บเป็นที่ระทึกกันเลยทีเดียวเชียว
ที่ระลึกครับผมแล้วก็ยังมีความสนุกอีกหลากหลายที่เราเก็บมาจากงานนี้นะครับผม
ใช่ค่ะ
รอติดตามชมคลิปต่อไปกันได้เลยนะครับ
เดี๋ยวจะทยอยเอาคลิปงานนี้ลงให้ดูเรื่อยๆนะคะ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย さよなら。